แฟนฟังเอ๋ยเพิ่นว่าคุณขอพ่อแม่นี่มันหนักกว่าผู้ผาอยากสิหาแนวซาเทียบบ่มีใด
จาด
ขั้นเป็นภัยบูชาคุณเจ้ามีแต่สีสูงทรงผู้ต่ำลงอยู่สมือมาดนบเท้าในตอนนี้เป็นจังใดกล่าวถึงบัวไล่อีกฉากไปพี่น้องเพิ่นว่ากะมันคุ้มกลัวแต่หาคนคือหาภัยเอาผัวหน่อยลืมผัวใหญ่ขั้นพ่อไม่บักหน้าปัญหานั้นกะยอมมีผู้รับกรรมคือฝ่ายพี่ลูกเกิดใหม่รุ่นหลังให้ฟังเป็นอุทาหรณ์เรื่องล่ำในคืนนี้ สมหัวใจพรชัยแล้ว ได้เมียเขามาสมสู่ โอ้ยแฟเลย สาวบัวไล่มันเอาอยู่ปิดประตูนวงหนาวเอามือคันอิ่มบ่เป็นเดนอ จนได้กัดแขวเน้น เห็นปองของสวรรค์ขาพันกันถึงมือสาวหน่วยบักนาวลงมา ทืน โอ้ยแฟนเอ้ยจนเบิดขึ้นจนหอดสาว จนว่ากายาว ทั้งสองเท่าได้อิดอ่อน มันถึงตอนคันเล็งเจ้า สถาเจ้า อย่าห่วงนอน โอ้ กันนี่นา
เป็นจังไดคะพี่พร
ก็เพราะว่าเมื่อคืนนี้พี่พรพาไปเที่ยวบ่อนคาสิโนพาไปเที่ยวคลับเที่ยวบาร์มีความสุขดีบ่น้องลา
มีความสุขดีค่ะพี่
คือส่งเสียเมาหลายแต่บ่สู
ก็ธรรมดาละเนาะ
มือขึ้นนี่แหม เขานอนถ่าอยู่ละลับปุ๋ยนะ การบ้านเป็นหยังคือบ่เฮ็ดแน่ๆเดี๋ยวนี้
พี่พรค่ะ
จ้า
นี่เมื่อไรน่ะ ไปเที่ยวขับเที่ยวป่ามา มันก็ธรรมดาล่ะ คนเขาเมา มันสิมาคุ้มเอากันมันก็บ่มีอารมณ์จังไดล่ะคะ
โอ้ยน้องเอ้ยจังสี่มันก็สิบ่มีไฟล้างตาให้พี่พรชัยจักหน่อยติส
พี่พรูค่ะ
จ้า
ตอนนี้นะมันเป็นยามมื้อเช้าแมนบอ
เอายามมือเศร้าข้าเจ้าก็ยังว่าล่างหน้าไก่อยู่นั่นเด้สู
เมื่อคืนนี้ มันบ่ได้
แม่นแล้วเนาะ
ตอนนี้ซ้ำเศร้ามันก็ยิ่งจะดีนี่พี่
โอ้ยจะเป็นหัวใจที่ห้องนี้ตรงกันเนาะสู
พี่พรขา
จ้า ใส่เบิ่งกันนะยามมือเศร้ามันเป็นจังใดป้า
เป็นยังไงคะ
เอา มันก็ยังหอมอยู่คือเก่าได้ล่ะ
คือเก่าอยู่บ่ค่ะพี่พร
ขอกันเป็นกันสู ขอจากบาทในเปียยามมือเศร้าแม่
ว่าจังไดคะ พี่พรละก่อน ถ้าจะเฮ็ดอีหลีก็ พี่พร
เป็นจ้า
เฮาเข้าในห้องสิบ่ดีบ่คะ
เอาเขาในห้อง
เดี๋ยวคนมาเห็นมันจะดูบ่ดีจังไดล่ะพี่
กะสันเขาไปหาความสุขกันในห้อง
นี่มันอะ
ไปเถอะค่ะพี่
เสียงอย่างเสียงดังอยู่บ้านของเว้ย
เร็วๆเด้อสู
พี่พร
ลูก
จ้า
ทั้งเสียงจ้าทั้งเสียงจ๋า
มื้อนี้นะ พี่พรก็ต้องจัดหนักให้บัวไล่คือเก่าเด้อพี่
เป็นเสียงไผกันแท้วะเว้ย
แม่นเลยนะ
เสียงคนใดพ่อ
ความสุขของเฮาบัดบ่มีม่านก็หอยมาของแล้ว
คือเสียงแม่บัวไล่
สีจ้า
ขา
เบิ่งกันนะไอพี่หอมคักๆเบิ่งกันนะ
โอ้
อุ้ย
พี่พร
แม่นหยังเดียวในสู
พี่พรขา
จ้ากันสิเป็นดอกบัว่ไล
พี พรคือรูปคือรูปขึ้นมาไกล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 เมืองมันแมนแท้ค่ะ
มานะ
อุ้ย
เสียงนั้นมันคือเสียงแมวของ
โอ้
ปา
เจ้าเทโลกนะ
อ๋อ
แม่นเบิดเลยทีเนี่ย้
ว่าแม่เอ ยมานัดมาจอบเนี
เป็นตาสะอ่อนเด้อ
ย
พี่พรค่ะ
จ้า
เอาจังสีสไลวาน
โอ้ย มานัดมาจอบนี
เป็นแนวใดล่ะ
เลี้ยวเบืองดอกทางเมีย
ให้พี่พรถอดเสื้อในกางเกงในของบัวไล่ออก มันจังสิบอกของเคียงของขาจังได้ล่ะคะ
โอ้ยบัวไรเอ้ย
ถอดมันออกเบิดนี่
สร้างมาเป็นแต่เมียหัก
ปะปา
สร้างทำหนอลงใด
ถอดออกแล้ว เฮงเป็นตะสะอ่อนก็เก่าที่เนี่ย
เป็นยังไงคะพี่พร
ปาดบ่แม่นหนาแหวดพุตินะ
เป็นตะไหวบ่คะ
ใจมันหันปั่นไฟไหม้เอาไปสุม
สู้ตายแล้ววะ
มันหอน
เป็นจังไดมี
หุ่ม
โอ้
ความสุขบ่
โอ้ย
โอ้
มรสุมชีวิตมาเถื่อนี่อีเมียชัว มึงสั่งทำเอโอ้โอ้โอ้ยอีไลเอ้ย
พี่พรขา
อีบัวไร มาน่ะ
ไล่สิทนบ่ไหวแล้วนะพี่
ปาดโธ
อ๋อ อ๋อ
เสียงคนตาคนเรื่องมันเป็นอีหลีตัวนี้ บัวไร
เอ้า
อียิงชัว
แม่เสียงผู้ใดมาหาของห่างทางไหนล่ะบ่เห็น
ปาดโธ
พี่พร
มึงจะมากราบกูบัวไรฮะอีบัวไร
เดี๋ยวพี่พ่อไปส่องมึงกันเด้อ เอาโอ้ยหามึงเอ้ยไม่หยังล่ะบ่ที่
บัวไร
เอา
ฮะ
หามึงเอ้ยบักมานัดบักมานัด
พี่พร
บักมานัดมาล่ะ บักมานัดมา
ผู้ใดคะ
บักมานัดมา
บักมานัด
มานะมาหาไฟ
บักบ้านข้อหอยน่ะ ไล่ไปจัดการมันเดี๋ยวนี้
พี่พร
จ้า
ไล่มาคิดว่าบักมัน นัดที่เราเมาสุรา มันสิตามบัวไล่มาจังไหนล่ะคะ คนกำลังสิเข้าได้เข้าเข็ม
บ้านก็หอยบ้านความสุขแต่แช่
นี่ เรื่องเนี่ยเดี๋ยวอีไลจัดการเอง
อีบัวไร อีเจ็ดไรสะดานหมา มึงออกมาหาผัวมึงเดี๋ยวนี้ ปาติโท อีบัวไร ผัวมึงไม่ยุ่งแล้ว สมัครเลยสู่สุดใจ
บักมานัด
กูนี่ผสมใจมึงยังไงฮะ
กูบอกให้มึงเรียกลูกอยู่บ้าน
เออ
กูจะมาเที่ยวเพียงสวดวางสวดข้าว แล้วมึงตามกูมาเห็นยังฮะ มึงเพียงมาดู
อีบัว
ลูกเต่ามึงอยู่บ้านอยู่เฮือน
กูบ่คิดเลย ความรักที่กูมีให้มึงนั่น กูมอบไปทุกอย่าง มึงบอกกูไล่แม่กูหนีกูก็ไล่หนี มึงตอบแทนความรักกู แบบนี้ปะ
หยุด
ฮะ
บักมานัด สำหรับกูกับมึงน่ะ บ่มีหยังกันอีกต่อไป
มันไม่รู้
มึงน่ะก็คนแล้วคือกัน
เออ
เปียกประกาศงานบอสั่ง
เออ
บ้านคำทำมาหากิน มึงตื่นขึ้นมา กินแต่เหล้าเมาแต่สุรา พูดเองก็จะทนอยู่กับมึงได้ฮะ บักนางอ
มึงหนีจากบ้านจากเห็นกูไปอีบ่อะไร มึงหนีไปยังกูเห็นน่ะ กูจะอดขากบ่ได้วะเฮ้ย
มึงหยุดเดี๋ยวนี้ มึงว่าเฮือนหลังนี้เป็นเฮือนผู้ใด
เห็นแม่กูไว้
เสียใจ ในเมื่อยาทองสารน่ะ อ้อนมันซื้อของกู มึง แล้วก็ยาทองสาเลิกกับลูกของมึงบ่มีสิทธิ์กูมีสิทธิ์ผู้เดียว
มานะ
แม่วางสั้นเหรอพ่อ
บ้านหลังนี้เป็นซื้อแม่ตัวอีบ่ลูกฮะ พ่อโอนให้แม่ตัวแล้วบ่ แม่นบ่ลูก ที่บัวอะไร ที่กินวัดดีบ่กูเลย
คนโง่จังมึงน่ะ มึงสองคนแบบนี้ล่ะบักมานัด
มึงตอบแทนความรักกูแบบนี้บ่
บักนัดเรา
พ่อแม่เอ้ยนี่ละเนาะแนวสันดานผู้หญิงบาง เมาตัณหาบ้านำกัน อีไรเอ้ย
แม่นยังล่ะนัด
สมใจมันยาวเขาเจียละหาพุทตัวป่าจังสิโล คนซากันปองปอง
กูสนใจไผกูบ่เคยยาน
แล้วเทหนึ่ง
กูบ่เคยอาย
ยังมีสองลากของคนหัวใจหมา
หยุด มึงไม่สิทธิ์อย่างมึงแพ้กับกูแบบนี้
ข้อปัญญามันสิ้น
ฮะ
มันอีลูก อีไรเอ้ย
มึงมีปัญหาอย่างกับกู
ของมึง แม่นเป็นดินอยู่ริมห้วยหรือในยามน้ำสอดแสง เห็นไหม ไรเอ้ย ของมึงคงบ่มีบางแต่งเสาะข้างนั้นเสาะข้างนี้
มึงเดี๋ยวมาอย่างฮะ มันเป็นอย่างไรฮะบักนัด
ล้อมือแต่สิพัง
ผู้ใดว่ามันพัง
ก็เป็นกูตั้งแต่ครั้ง
มันมาเป็นตามฟังหวยนะ
เอ้ยก็เป็นกูตั้งแต่ครั้ง มีเงินอยู่ดังเดิมที่บ่โสลงเงินง่ายได้ขั้นป้านนี้ มีก็มีแล้วเนื้อเกลือท้าละจังไร สมจะไม่เข้าตัวแข้งโป้งคุณตัวป้าจังลง
ว่ามันน้อยไป
แม่นผู้หญิงแนวนี้ยิงอาปีแนวคนสัว โอ้ยบ้านเขาว่ามึงสัว สัวสมาน้อยอีบ้า สันดันชัว
มึงมาต้องมาว่าตะกูดอก
อีหาเลว โอ้ยอีเวนเอ้ย
บักมานะ
อีบัวไร
มึงสิมายืนเถียงกูอยู่นี่เห็นปะ
ความหักที่กูมีมึง
ฮะ
มึงบ่เคยมีความหมายกับกูเลย
กูบ่มีมึงแต่ว่าลูกกู มโน สำหรับแม่ ยังมีความหักให้ลูกเสมอ
ลูกของกูต้องอยู่กับกู
มึงก็บ่ต้องว่าแต่ลูกมึง
กูบ่ยอม
ลูกกูคือกัน
ไอ้ไปโยกคนสวยจากมึง อีบัวไร อีกูมักมึงอีมึงมามักกูอีหามึง
หยุด มึงหูว่ากูบ่หักมึง มึงก็ไปซะ
มันไม่รู้
มึงไปจากชีวิตกูแล้วนี่บักมานัด
กูขอสาบขอแซงมึง ให้มึงมีความสุข ให้มึงล่มจม ให้มึงมีความเจริญ
เสียใจ
อีเนรคุณ
คนจะกูน่ะ ผมมีมันสิลมจม มีแต่มึงหนักบักนางเหรอ
อีเนรคุณ อีผู้หญิงตัวอีเนรคุณ
เสียใจ สมน้ำหนัก
บัวไลเป็นจังไดอยู่นี่
ค่ะ
มันไปเกาะ
พี่พรคะ
เป็นหยัง
และจัดการแล้วจังไดล่ะคะ
จัดการแล้ว
คนจังว่ามานัดเหรอ
ไล
คนจังมาน่ะ โซโซเร็วๆจังมัน บ่ทำมาหากินอย่างสมควรแล้วมันจะเจอแบบนี้
สบายใจสะไลเอ้ยว่าเพิ่นลูกเรื่องเต้าเจ้าสิเอาจากกี่คนพี่พรชัยสิเฮ็ดให้เองดอกลูกเต้านั่นบ่ต้องไปห่วงมันดอก ว่าตั้งแต่บัวไลมีความสุขมีแนวใด
จริงบ่คะ
พี่พรชัยก็ดีสัญญาว่าสิเอาอกเอาใจ บัวไลสุอย่างสุแนวสบายใจซะน้องลา
พี่พรคะ
จ้า
มิฉะนั้นแล้วก็ พาไล ไปหาเที่ยวห้าง ใหญ่ๆซื้อสิ่งซื้อของ ให้มันสะสมใจ ที่ไล่นำไปอยู่กับเศรษฐีจังไดล่ะคะ
จ้าเพื่อความสบายอกสบายใจของบัวไลเมียพี่ มีแนวใดบัวไลต้องการพี่พรชัยก็ตามใจสุอย่างคือแนว กระสันไปปันน้องลาไป
พาไล่ไปเถอะค่ะพี่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
อาพี่นันทนานอม เป็นฟังมาโลนอา ถ้าน้ำใจประดุดดังคือจังฝนหาลางท่วมพื้นเสือนมา มีทั้งไก่ไทยต่างบ้านได้ผ่านพบประสบเห็น เป็นพระบุญกุศลเฮา แต่เก่าทำทานรวม ศรัทธารวมผู้ใจต่างบุญกุศลได้เพื่อแผ่ ผลกินท่านของพ่อแม่ ขอให้หอสันฟ้า เมื่อหน้าสู่สวรรค์ แฟนฟัง นอ ได้ใช้ โอ้ยได้ใช้โลหิตหน้าหอยขาวมาเป็นแฟนโลหิตหน้าขาวมาเป็นแฟนหรือเป็นแฟนพอหรือสู่ผู้ใดส่งยิ้มให้ละนิดหน่อยยำยาบ่ได้เป็นคนงามสามสาวชาวบ้านวัดได้บ้านอายบัดคำหางขันเสือกันบ้างให้พี่จ้างเมื่อเอิญเสด็จจะเอ่ยติมปะไก่ต้องขึ้นบ่จนแบ่งหมื่นแสนสาวเป็นละสาวเป็นยิ้มบ้านสาวเป็นละสาวเป็นยิ้มบ้านบ่เห็นพี่จ้าละสาวบ้านนั่นเลยพี่จ้ายามาตีเฉลยพี่จ้ายามาตีเฉลยอย่ามาอย่าใจบ่เคยยิ้มเยอะอยู่วนคุณค่าละคุณค่าคุณค่าคุณยาหน้าด้านบ่บอนสงสัยเห็นไฟมาอีกก่อนพี่กลับไปนอนละกอดหมอนวุ่นวายพี่กลับไปนอนละกอดหมอนวุ่นวายสงสัยเป็นไฟยิ้มก่อนสงสัยเป็นไฟยิ้มก่อนน้องมานอนชิดติดเห็นหน้าว่าติมขอแต่ยิ้มมาทุกเมื่อยังเห็นว่าจะเป็นไม้ย่อยคนคือน้องสงแต่จองภาษาห้องมันไผ่สงแต่จองภาษาห้องมันไผ่ทั้งสนอกสนในที่ไหนไปเที่ยวมาเห็นแพงหน้าสิมาขอยิ้มง่ายเห็นแพงหน้าสิมาขอยิ้มง่ายน้องบอกขาดยิ้มละแพงไว้ผู้เดียวพี่จะไปเห็นหน้าน้องยิ้มจะซื้อติมบานเยี่ยมรอบลูกอวงเด็กน้อยนั่นก็คอยติดบ่วงเด็กน้อยนั่นก็คอยติดบ่วงถึงหวานช้ำทรงก็เป็นบ่วงมัดใจติมยากก็ยิ้มให้ใครอย่าได้มาความจิ้มเลยคุณมาช่างทางคุณเคยจะเด็ดไปเตยลองเอ่ยคาถาไม่เห็นน้องเรา ไม่เห็นน้องเราคุณเคยก็ไอ้ได้ อาจารย์อาจจะบอก ลาจุ
แฟนฟังเอ๋ยเปิดว่าสุขอยู่ในเบื้องฟ้าไม่แต่แดดกับฝนสุขอยู่ในเบื้องคนตกบนกาบว่าคุณกลัว บัดนี้กล่าวถึงทางด้านบ้านดมอีกฉากใบพี่ดอง นิทานยอดบัวทายที่เติมใส่ให้แฟนเห็นบ้านดมเป็นคนสัวบาปกรรมสีน้ำเกี่ยวในตอนนี้สาแหล
ว่าลมหนาวมันเย็นจอย ลมพัดสีไว้วอย คือเย็นจอยเอานี้ ผู้ลังคนฟังหมอลำจะได้ที แล้วความหนาวพัดตองเอาผ้าตุ้มอุ้มกาย ตุ้มเอาแน่ละลูกหน่อยจากน้อยสิเป็นว่า นิทานดีกำลังจะ คัดหาบอนมันโก กำลังก่อสายโซ่เจ้าพร้อมจอนเข้าสาย ผู้ฟังเอ้ยตับกับไตหัวที่เพียสิเสียส่วนว่าใส่กัน ซึ่งหัวใจพวกหมู่เจ้าลูกเป็นบ่าวพร้อมขาน้องมีหลายตอนหลายบท ประชดใจพวกวัยรุ่น กำลังหมุนหามองผู้เงานอนกับเฝ้าตึง อีแม่เอ้ยหอดมืออื่นคงสิหู ได้เห็นแกง แม่นเรื่องลับเอ้ย แฟนแฟน พี่ปัญญา
ว่าจังใดแพง
มือนี้นะ เพลงรู้สึกว่า บรรยากาศดีดีตั้งแต่อีเมลแล้วมาอยู่น้ำเพลงน่ะมีความสุขไอ้มีความสุขคือจังเพลงว่าเดี๋ยวนี้
เอา ไอ้สิบ่มีความสุขได้จังใด ได้อยู่กับอีแม่ อีแม่กลับขึ้นมาเฮานั่นน่ะ รู้บอกว่าไอ้น่ะมีความสุขเหลือเกินได้แพงเดี๋ยวนี้
ตั้งแต่เพลงน่ะยังมีความสุขซ้ำนี่สัวไอ้นะสิข่าวกับเพลงอีกพุ่นละเนาะ
อ้าวป้าเป็ด
ว่าจังใดเอื้อย
เพลงตา
จ้า
ปัญญาพากันจมอีหยังลูกหลา
เอ้าก็ดีใจนี่ล่ะ
ไม่ได้จมตัวเอื้อยเป็ด
เออ
พากันดีใจสันเดที่เอื้อยกับอีแม่น่ะขึ้นมาหา
เอ้า อีแม่เรามาแล้วเด้
โอ้
แม่จ๋า
ดีใจนั่นตัวเนาะ
มาแล้วบ่แม่
เอาหน่ะได้ยี่เมเข้ามาพอดี ป๊าดมาแต่งตัวงามแต่บัดนี้ได้มาอยู่น้ำลูกไส้เพิ่น
เป็ด
เฮ้อ
แม่มีความสุขแล้วตะลูก
โอ้มีความสุขแล้ว
เออ
ดีคือกันละเมหน้าตาสดชื่น
เป็ดเอ้ย
ว่าจะได้เม
แพงปัญญา
ครับแม่
แม่ว่าเดี๋ยวนี้เฮามีพ่ออยากพ่อกินแล้ว
เออ
แม่ว่าเฮามีความสุขใจแม่คิดว่าสิปรึกษาลูก เฮ็ดบุญหาพ่อสู่ซันได้ลูก
เอาแม่
โอ้
ปัญญากคิดคืออยู่คือกัน เรื่องเหตุบุญหาพอนะนะแม่ครับเมื่อนี้ได้โอกาสดี เฮาเสร็จมือใดดีกันละแม่
แม่ต้องไปหาย่าคู่อยู่วัดเพิ่นสะกอนเฮาต้องไปหามือหาเว้นหามือดีตะลูก
เม เมเม
แม่แต่ผมว่าจังสี่เด้
ว่าแม่ล่ะ
ผมว่าอีพอเขาน่ะบ่น่าตายเลย
เป็นไง
น่าให้เจ้าน่ะตายแท้น่ะนะ
โอ้ย ปะคานี่ว่าไปถีบทัวเนาะสูว่าสิถามว่าสิเฮ็ดบุญหาพอจะเอากระดูกเรามานั่มอยู่ติเม
เป็ด เอา กระดูกแม่ติดมานํอยู่เด้ล่ะ
โอ้เอามาอยู่ติ
เออบ่ได้ยากดอกเป็ด
มานา
ว่าเมนเอาไว้พุ่นสะดอก
มานาปออยู่เขาซะเหลือเกิน
เดี๋ยวนี้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานแม่ก็ไปเฮ็ดซุมือ
มานาเห็นเห็นหลังยังไงหลังนั้นบ่โลกเอ้ย
ดีคือกันต้นอันเมเฮาสิได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วแต่ยีลาบัดนี้
มานาเขาไปขอเขาให้พ่อได้เป็นยัง
มีความสุข จะเป็นยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ ได้มาอยู่กับลูกชายเพิ่นนั่นน่ะ
เดินทางมา อ่อนเปียง
บ่แม่นเพิ่นสิมาบอกบุญเฮาเด้อลูก
สิแม่จังสันละแว
เสียงอีหยัง
เดี๋ยวนี้ซ่องขาวยังหลาย
เอ้ย
เฮ็ดบุญซุมื้อตัวแม่ใหญ่
เดินทางมาขาอ่อนเปียง
เสียงใครล่ะสู
บ่เลือกสิ่งดอกแนวใด อีบัวไหลมันทำผิด ได้คิดน้ำหนอคำเว้า ผู้ฟังเอ๋ย มันได้เอาใจจวง บ่รู้ตนบ่รู้อ่อน บ่เป็นคนมาบ่บุญที่เอ้ยเป
ว่าเมนเสียงคนมาหาขอเข่าอีกจิสู
มัน อายุเขาบ่รู้
คันเพิ่นว่าผู้ใดมาหาขอเขาก็ให้เพิ่นแล้วก็แล้วตัวลูก
มันหา
ให้แล้วก็เลี้ยวติเม
ปล่อยเฮียนหลังนั้นเอาเฮียงหลังใหญ่
โอ้ข้าแสเขาสิไปหาเข่ามาไว้เขาเด้อเมเด้อ
ให้มันหาไปขอเขาขอน้ำกันนะลูกเด้อ
หาเขามาหาขอเข่า
มันหาเป็นคนใจบนสนทานพอได้เขาได้น้ำเขากินข้าวด้วยนะลูก พ่อแม่เอ้ย บ่อนซ้อนปวดซ้ำมันทำได้ให้ห่างเหิน ลูกไป สกปรกเสื้อผ้าเปื้อน เหือนก็อยู่ได้ล่านี้ อาหารดีบ่มีกิน จนจ่อยโซ่นอโตแล
เสียงผู้ใดลาลาไปเบิ่งในเปียงถ้าเทียเพิ่นอยากได้หยังก็เอาให้เพิ่นตะลูก
้ว โถ่
คือส่งบ่โดนกระดอกกระเดียแท้แม่
เลยตนมานาลูกชายของผู้ขาเสียเหลือเกิน
แม่แห่งสิฟ้าวไปจังหันอยู่แม่
แต่นี่มานาบอกก็ได้กินข้าวกินน้ำอาหารดีๆจ่อยโซ่น้ำมันแม่ โอเดโน โอ้ยเดโน ลูกต้นแต่ลูกหลาน มานาเอ้ยลูกสายพ่อเจ้าบ่มีเพียงแต่พ่อ
เอาเข้ามาหามีคนมาขอ
น้องแม่เจ้า ตั้งอยู่เข้าได้เพียงทาง
ฟังเบิ่งจังหนึ่งคือคนไห้ล่ะแม่
ลูกพ่อเอ้ยให้เจ้าอดทนไว้
ฟังเบิ่ง
สิพาไป
เขาจะได้มาติดมือเท
น้อยยามยา มานาเอ้ยหาได้กินนัวข้าวน้ำ หาได้กินนัวข้าวน้ำ น้ำเจ้า ที่แม่เฮียมโอ้ ย นี่นะ
เป็ด
ไปจะได้อี
ไปเบิ่งดูเสียงของคนมาโดนแล้วได้ลูก
ถ้าเขาแม่เฮียนเฮาเขาสิเอิ้นเฮาดอกแม่
โอ้ยเดี๋ยวมันต้องการหยังเด้ล่ะ
เอ้เป็ด
ไม่หยังเด้อนี่
มานา
ป้าไปเบิ่งกับผมจะไปหยังเป็นผู้ใดเดี๋ยวนี้มา
มานาหิวข้าวบ่ลูก
โอ๊ย
เฮือนเฮานั่นน่ะ
อย่ามีงากนะกูซะ
มาเอื่อยมา
มานา พอเห็นหลังหนึ่งข้าวหลัง
อูบหมากัดข้อมันตายเพียงผู้ใดก็ได้
ไว้ มาบอกไปทั่วเธอเดี๋ยวนี้เจ้าน่ะ
ห่วย
ไปขอเก่าขอน้ำ
ลำคาญตะเนาะ โอ๊ย ออกไปเบิ่งเอาโลดกูขี้เดียด
วัดมันสู่พอกินแต่ลูก
เธอสี่ห้าแกสันกูสร้าง
พอหิวเก่าซะเหลือเกิน
ว่าแมนขี่เมาบู
พ่อถามผมอยู่นี่นะครับ
มันบ่แม่นขี่เมาดอกเอื่อย
เดี๋ยวลองเขาไปหาเบิ่ง
นี่หยัง
ผมว่านั่นน่ะ ต้องเป็นคนเจ็บไข้ได้ป่วย มาขอหยกขอยาเฮาอยู่ยังไงละเอื้อย
เห็นเพิ่นไปเป็ด
นี่หยัง
เห็นคนไปล่ะ
เห็นค่อยนี่หยังถ้าได้ออกไปเบิ่งอยู่ ไผล่ะสู
มีคนอยู่บ่ครับ
มีคนอยู่บ่พะนะเฮียนคนกับสิคนแต่อยู่เนาะ
เอ้เป็ด
ไม่หยังได้นี่ เอาบัดนี้เลยสิบ่มุมกูอีดี
เจ้ามันยางไปยางมาเถอะเจ้าก็ไปเบิ่งได้ไปหยังนั่นนี่แม่นผู้ใดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยกูขี้เดียดคน
มานา เพิ่นว่าจังไหนน้อเห็นเสียตีนบางนั้นไม่รู้
อย่าหักใส่หน้าบ้านกูเด้อ
ป้าครับ
ผู้ใดล่ะฮะนี่
ผมขอข้าวกินนะครับป้า
อุ้ย
พ่อผมก็บ่ค่อยสบาย
หน้าคุ้นๆนะ
เป็ด
เนี่ย
ผู้ใดเอ่ย
ผู้ใดล่ะ
ปัญญา
ว่าจังไดเอื้อแม่
กูว่าไม่กูตาฝาดหรือยังสันเดง
แม่นหยัง
กูเบิ้งคักแล้วเบิ้งแล้วเบิ้งอีก
มันเป็นหยังบ่ได้เอื้อย
มันคือคนหูจักกันนี่ล่ะ
คนหัวจัก
มึงออกมาเบิ้งนับกูได้ไปหยัง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
สมอ มาพี่อีลาแม่มีเรื่องสิเว้าสู่ฟังตัว
มึงคุณจักหน่อยบ่ ย่า
เอื้อย
มึงคุณบ่
แม่สิพาเอาบุญหาพ่อมึง
คือแม่นผมตาฝาดคือกัน
กูก็ว่าอย่างนั้นล่ะ
มานะ
แม่นผู้ใดกันเอื้อย
ห่วย
เป็นจังได๋น้อลูก
ละ เอ้ย โตซื้อบ้านจะใดนี่ กูว่าเมน เมนแท้ๆแหละ
หลานมานะ
มานกมานัด ลูกกับพอ
โอ้ยพ่อบ่ไหวแล้ว
หลานกูกับน้องกู
มานะ
เอื้อย
พ่อนี่เมื่อยซะเหลือเกิน
ว่าเมนแท้ๆมันคือมาสภาพนี่เอา
มันสิเป็นไปได้เยอะบ่
ห่วย
เขาสิมาอย่างในสภาพจังสี่ละเอื้อย
กูคือเห็นมันไล่อีเมหนีเทิงตีนเทิงยันแม่สู
เดี๋ยวปัญญาสิเข้าไปถามเบิ่งเด้อเอื้อย
ไปเบิ่งกันนะมันเมนมันบอกท่านเมนมันอีหลีบอกมันตายโลดเด้ออย่าให้เขาเฮี้ยนเขาแล้วกูขี้เดียด
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่